ดีครับ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ มื้อนี้ เมียผู้ใหญ่บ้านอินเดียสิมาขุดข่า ขุดข่าให้พี่น้อง ขุดเอาหน่อข่า ขุดเอาหน่อข่าไปเฮ็ด แนวกิน ขุดเอาหน่อข่า มื้อนั้นว่าสิขุดแล้วบ่ได้ขุดพี่น้อง ก็สิว่าบ่ได้ขุดนั่นเนาะ ฝนมันตกก่อน ก็เลยบ่ได้ขุด ก็สิขุดเอามื้อนี้ล่ะ เสียมยาวๆก็บ่มีเด้พี่น้อง มีแต่ส่ำนี่ล่ะเสียม เสียมมาเลมีส่ำนี่ล่ะ เสียมมาเลมีส่ำนี่ เสียมมาเลมีอยู่แค่นี้ ขุดข่าไปเฮ็ดแนวกิน ขุดเอาหน่อข่า ฝนคือสิตกนั่นล่ะพี่น้อง คือจั่งฝนสิตก เหมือนฝนจะตกเนาะ โอ้ บ่ได้เอายากันยุงมามื้อนี้ ยุงสิหามแล้ว ยุงสิหามแล้วพี่น้อง ยุงจะหามแล้ว มื้อนี้บ่ได้เอายากันยุงมา งามบ่ งามบ่พี่น้อง ขุดข่า ขุดข่า ทำไมวันนี้ยุงเยอะ ลมว่อยๆ หนาว เสียมมาเลก็มีส่ำนี้ล่ะ หายาวๆ คือบ้านเฮาก็บ่มีเด้พี่น้อง ไปหาซื้อก็บ่มี เสียมกับว่าแม่นอุปกรณ์การก่อสร้าง เหมือนอุปกรณ์การก่อสร้างเลย เสียมยาวๆ คือบ้านเฮาเด้พี่น้องเนาะ กลง่าย อันนี้มันบ่มีเสียม มันไม่มีเสียม ไม่มีเสียม ยุงกัด ขุดข่าพี่น้อง ขุดข่า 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 เบิ่งข่า ฝนก็สิตกลงมาอีกแล้ว ฝนจะตกแล้ว หากินยากเด้อมาเลพี่น้อง หน่อข่าบ่มีเด้ หาซื้อก็บ่มี บ่คือบ้านเฮา หาซื้อก็บ่มีพี่น้อง อยากก็บ่ได้กิน นอกจากปลูกเอา นอกจากปลูกเอา หาซื้อไม่มี ต้มกินกับป่นนะพี่น้อง ต้มกินกับป่นอร่อย มีเงินก็ไม่มีที่จะซื้อนะคะ หน่อข่าเนี่ย หาซื้อไม่มีนะที่มาเล หาซื้อไม่มี เมียผู้ใหญ่บ้านกินแต่ผักเด้พี่น้อง ไม่ค่อยรับประทานเนื้อสัตว์ เพราะว่า เป็นคนไม่ค่อยชอบเนื้อสัตว์ แต่ก็กินได้ แต่ว่า กินบ่อย ไม่กินบ่อยอะ อาทิตย์หนึ่งจะกินปลาสักครั้งหรือสองครั้งอะไรอย่างเงี้ย นอกจากนั้นมีแต่ผักพี่น้อง ผักแหน่ น้ำพงน้ำพริก สารพัด ซุปหน่อหมอกหน่อไม้ บ่ค่อยกินเนื้อสัตว์ เนื้อสัตว์ในที่นี้หมายถึงสิ่งที่มีเป็นชีวิต แต่ว่าก็กินอยู่พี่น้อง กินอยู่ แต่ว่ากินน้อย บ่ค่อยกินหลาย พยายามลดละเลิก พยายามลดละเลิก สิ่งไหนทำได้ก็จะพยายามทำ โอ้ย มันขุดยากจัง มันมีหินด้วย ทำไมมันมีหินล่ะ หินก้อนเบ้อเร่อเลยเหรอ ขุดข่าส่ำนี้ก็เมื่อยพี่น้อง ไปเฮ็ดหยังกิน หอบแฮกๆ แล้ว เมื่อย เหนื่อยจังเลยวันเนี้ย เฮ็ดงานบ้านหลายเลยเมื่อยพี่น้อง เฮ็ดงานบ้านหลายก็เลยเมื่อย อายุหลายแล้วก็เป็นไปทั่วพี่น้องเอ้ย โอ้ จั่งใดคือสิปาดได้เนาะ เนาะนี่ อ้อมไปทางใดนี่ อ้อมมา อะไรอะ โอเค ลีโอ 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 เสียงหมาเห่าขี้ขโมยพี่น้อง หมาเฝ้าบ้าน หมาเฝ้าบ้านขี้ขโมย หมาเฝ้า ลีโอ ลีโอเบบี หมาพี่น้อง หมามันเห่า คนย่างผ่านไปผ่านมา งามบ่พี่น้อง หน่อสวยๆ หน่อข่าสวยๆ นี่พี่น้อง พอบ่นี่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าหน่อ ห้าหน่อกะ สงสัยสิป่นปลาทู บ่ป่นปลาทูก็ซุปหน่อไม้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิมาเฮ็ดคลิปอยู่ในสวนนี่ล่ะ แต่ว่า <laughs> คันฝนบ่ตกเด้อพี่น้องเด้อ คันฝนบ่ตกสิมาเฮ็ดอยู่ในสวนนี่แหละ แต่ว่าบ่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่า คล้ายๆว่าฝนจะตก แต่ว่าอาจจะเป็นคลิปหน้าหรือคลิปต่อไปนี่นะจ๊ะ ซุปเนี่ย สิเอาข่านี่ล่ะมาต้มแล้วก็สิกิน บ่ซุปหน่อไม้ก็สิป่นปลาทูเด้อพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่ามื้อใด แต่ว่าก็บ่ฮู้มื้อใด งามนะ พอแล้วจ้ะ ส่ำนี้ก็พอ กินบ่หมด เดี๋ยวหานั่นก็ค่อยนั่นใหม่ เดี๋ยวค่อยเอาใหม่ ถมไว้พี่น้อง ถมไว้ บ่ถมไว้เดี๋ยวมันก็สิบ่ขึ้นหน่อมาอีก มาให้กินอีก จั่งซี้ล่ะพี่น้อง อยู่ต่างบ้านต่างเมืองเนาะ แนวใดเฮามัก คันมีที่มีทางก็ปลูก ปลูกกินปลูกอยากเอา คันมีที่ สมมุติว่ามีที่ คันบ่มีที่นี่ก็ ผู้เขาเจ้าบ่มีที่ ผู้ลางคน เขาเจ้าก็ซื้อ หาซื้อก็บ่ค่อยมีดอกพี่น้อง ถมไว้ เพราะว่ามันสิได้ หาหน้ามันก็สิได้ออกมาใหม่ แค่นี้ก็กินบ่หมดพี่น้อง สี่ห้าหน่อนี่ก็กินบ่หมด นี่ก็ได้เด้อพี่น้อง แต่ว่ามันหลายโพด เอาไว้งวดหน้า ไว้งวดหน้า งวดนี้มันกินบ่หมดแล้ว มันหลาย มันเยอะเกิน เนาะ พาพี่น้องมาขุดข่า มารีวิว โอ้ย มารีวิว มาขุดข่า หานั่นก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ อันฝนก็ทำท่าสิตกแล้ว แล้วก็เมียผู้ใหญ่บ้านก็สิเมือ ยุงก็กัดพี่น้อง หานั่นก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้ะ ยุงหลาย